สองจุดหนึ่งกับสองจุดห้านี่หัวอะไรครับ
รูรูมันอะหัวชาร์จปกติมันจะสองจุดหนึ่งไง
ครับ
ไอผมก็ไม่รู้ผมก็สั่งมาสองจุดห้า เพราะว่าพอไปซื้อหัวในในเมืองพวกร้านไพศาลนะ
ครับ
มันไม่หัวเป็นอย่างเงี้ยหัวมันขี้เหร่ไง ก็เลยสั่งเหล็กมา
แต่ทำนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะพี่ตู้แบบอย่างอื่นแบบแบบแบบอื่นก็ได้ครับ
ทรงตู้มีหลายแบบนะครับ
ครับทำได้หลาย
ใช่ครับ
แล้วแล้วแต่
แบบครับพี่แล้ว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 แต่จะสั่งแบบชอบแบบไหนได้หมด
ครับ เปิดเปิดราคาครับประมาณ
อย่างเงี้ยครับอย่างนี้จะขายสักห้าพันเหรอครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็ขายสักสี่พันห้า สี่เหลี่ยมมันทำง่ายกว่าไงอันนี้มันมันเสียเวลาผมโค้งไง
กินกินเมาซุมือมือทำที่ปวดแล้วก็พักใจเจ็บปวดที่ผ่านมา บอกให้พอดอกหาจริงมีแต่ชื่อทิมฟ้าเป็นสาวที่เราแต่ไม่บางสา เมาบอกเป็นท่าจะพายที่เอาความตั้งใจบอกได้อยากกันอีกลีเห็นเมา